มาครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มาออกหมายตีปลาโดครับผม มาเมืองกันว่าเขาสีได้หรือบ่ครับสำหรับมื้อนี้ครับ กับบ่ได้ออกหมายโดนเติมครับผมห่างหายไปโดนแห้งครับ มามื้อนี้บ่ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยครับกัดครับเขาเก็บกลับเรียบครับผม มาแต่ว่าเบ็ดที่ใส่กับแปดโอคู่กาดแข็งครับผมเหยื่อกบครับ มามาเมืองว่าเขาสีมานบ่ครับมานบ่มานก็ลงคลิปคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้ครับผม ไปครับลุย กัดแล้วครับผม ปล่อยมันขยำครับจักหน่อยครับผมเพราะจังหวัดครับ เอาชั่วๆครับผม เรียบร้อยครับผม เตรียมเรียกครับ ทะลุกะโหลกครับผม นี่เตรียมเรียกครับ สองโลกลัวๆครับผม เอาไหมครับเอาไหม ย่ำตัวครับผม มึงว่าเขาสีได้อีกจักแต้มบ่ครับ ไปครับลุยตัวครับผมแต้มแรกแล้วครับผม มานมานมาน ออกไม้ ย่ามใดกับมานคือเก่าครับผมไอ้ ตามตัวครับแต้มสอง